หลายๆ ครั้งเวลาที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์พม่ากับไทยเนี่ย มันก็มักจะมีแต่เรื่องราวของสงครามอโยธยาไปตบไปเอาตองอูอะไรใช่ไหมครับผม แต่ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวแนวหลอนๆหรือว่าแปลกๆจากพงศาวดารพม่ากันบ้างไหมครับ ที่แอดเชื่อเลยว่าถ้าหากเพื่อนๆได้ยินนะครับ เพื่อนๆจะมองประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาในห้องเรียนเกี่ยวกับพม่าเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้เรื่องราวตอนที่องค์พระนเรศวรมหาราชของเราได้ไปทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชจนพระมหาอุปราชเนี่ยต้องสิ้นลงบนคอช้างนะครับ ครับ คนพม่าเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยนะว่ามันเคยเกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วย หรือว่าเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวเฮี้ยนๆตอนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้ทรงสวรรคตไปไหมครับ ที่ในเวลาต่อมามันถึงกับทำให้พม่าเนี่ยต้องแก้เคล็ดโดยการนำเอาวิญญาณองค์พระตะเบงชเวตี้เนี่ยไปบรรจุอยู่ในกรุของนัดหลวงหรือว่าพวกผีต่างๆที่พวกพม่าเนี่ยเขานับถือกันเลย เอาเป็นว่าถ้าหากอยากรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ dark ๆเหล่านี้ที่ไม่ค่อยมีสอนกันในห้องเรียนแล้วเนี่ย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เช่นเคยทุกวันเวลาสองทุ่มนะครับผมกับเรื่องแรกเรื่องเฮี้ยนๆของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ โดยเมื่อพูดถึงพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับเราเราหลายๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ยก็น่าจะนึกถึงแต่เรื่องราวพวกกษัตริย์นักรบหรือว่าสงครามแนวแนวการสูญเสียพระสุริโยไทยไปใช่ไหมครับผมที่เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าว่าในพงศาวดารพม่าเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขาจะไม่ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการสูญเสียพระสุริโยไทยไปนะคือมันไม่มีเลย มันยังได้มีเรื่องราวสายมูเตลูเกี่ยวกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้กันเนี่ยอยู่อย่างเพียบเลยนะครับ คือครั้นตั้งแต่เมื่อพระองค์ตะเบงชเวตี้ได้ประสูติยันถึงตอนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับได้สิ้นชีพไปเลย ก็คือในพงศาวดารเนี่ยเขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ในตอนแรกที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้เกิดขึ้นมานะครับ นอกจากที่พระองค์จะได้รับฉายาว่าพระเจ้าลิ้นดำแล้วเนื่องจากว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยก็มีปานสีดำเล็กๆอันนึงอยู่บนลิ้นตั้งแต่ตอนประสูตินะ แต่ว่ามันยังได้มีบันทึกถึงเรื่องราวของวินาศภัยต่างๆที่ได้เกิดขึ้นบนพม่าแบบแวบหนึ่งครับ คือมีลูกเห็บตกลงมามีไฟแบบลุกขึ้นโชติช่วงอย่างเต็มเมืองราวกับว่าเมืองพม่าในตอนนั้นเนี่ยได้อยู่ในเตาไฟอย่างน่าประหลาดเลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ต้องคิดเลยนะว่าประชากรของเขาในตอนนั้นจะตื่นกลัวกันขนาดไหนนะครับผม อ้างแต่ว่า ในทางพวกนักโหราศาสตร์ของพระราชวังนะครับ เขาก็ตีความว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับผม เพราะว่าสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่องค์พระเจ้าตะเบงชเวตี้มีลิ้นดำเอยหรือว่ามีฝนฟ้าลูกเห็บไฟตกลงมาอย่างน่าประหลาดเนี่ยนะ มันก็หมายความว่าตองอูในตอนนั้นนะครับ จะมีผู้ที่มีบุญญาธิการ หรือว่ามีสิทธิอำนาจพิเศษอะไรเนี่ยลงมาบังเกิดครับผม เนื่องจากไอ้ความหมายของการมีลิ้นดำตามความเชื่อของคนโบราณหลากหลายที่นะเขาจะเชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าบุคคลที่ได้เกิดมาเนี่ย จะมีลิ้นศักดิ์สิทธิ์จะมีลิ้นที่พูดออกมาแล้วมีอานุภาพนะครับหรือเอาง่ายๆว่าเป็นลิ้นที่ได้รับบัฟมาจากเหล่าทวยเทพว่างั้นเถอะส่วนความหมายของฝนที่ตกลงมาเป็นลูกเห็บไฟในตอนนั้นนะครับก็จะมีความหมายถึงการร้อนแรงหรือว่าการเผาทำลายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ชัยชนะต่างๆต่ออุปสรรคหรือเขาจะหมายความว่าโอรสตะเบงชเวตี้ตอนนั้นที่ได้เกิดมาเนี่ยในอนาคตนะครับก็จะกลายเป็นนักรบผู้ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วก็สามารถขยายอาณาจักรออกไปได้แบบรวดเร็วดั่งเปลวไฟที่ผุดเผากันเลยนะครับผมซึ่งในแบบแหมตอนที่พระองค์ได้เกิดมาแล้วพระเจ้าตะเบงชเวตี้ดูเหมือนกับจะเป็นบุคคลที่เหล่าทวยเทพได้ให้พรให้บัฟมาเยอะแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทั้งพระบิดาแล้วก็พระมารดาขององค์ตะเบงชเวตี้เนี่ยก็ทรงปลื้มปิติกับโอรสองค์น้อยนี้ขนาดไหนนะครับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ในเวลาเด็กเนี่ยก็เลยได้รับการฝึกฝนแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกฝนในด้านการทหารและการสงครามซึ่งก็เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งของกษัตริย์ในยุคนั้นนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ยังได้ทรงเติบโตมาพร้อมกับพระสหายสนิทหรือว่าพระเจ้าบุเรงนองผู้ที่ในเวลาต่อมาเนี่ยจะได้มากลายเป็นพระเจ้าสิบทิศอีกด้วยนะครับผม นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้พอได้ปกครองเมืองนะท่านก็สามารถรวบรวมแผ่นดินพม่าได้เป็นอย่างปึกแผ่นแล้วก็ไปตีเอาดินแดนรอบๆเนี่ยมาเพิ่มกันอีกนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องราวระหว่างการไปตีดินแดนอะไรเนี่ยเราจะขอไม่กล่าวกันแล้วกันนะเพราะว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับผมแต่เอาเป็นว่าพอมันได้มาถึงครั้งหนึ่งเมื่อหลังจากที่ท่านได้ยกทัพกลับจากกรุงศรีอยุธยาก็คือไอ้ครั้งที่บ้านเราได้บันทึกว่าสมเด็จพระศรีสุริโยไทยเนี่ยได้ทรงมาสิ้นชีพเพื่อปกป้องชาวอโยธยาเอาไว้นะครับแต่ว่าในบันทึกของพม่าเนี่ย เขาก็ไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับทางฝ่ายของพม่าหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาได้มีเขียนบอกแค่ว่าพม่าเนี่ยก็ได้ไปทำศึกกับอโยธยามาแต่ก็ว่าทำไม่สำเร็จนะครับองค์ตะเบงชเวตี้เนี่ยก็เลยได้ทรงยกทัพกลับไปยังพม่าก็เท่านั้นเองแต่ก็เอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยแหละครับที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยก็ได้เริ่มเข้าสู่ขาลงแบบแปลกๆเลยที่ในพงศาวดารของพม่านะครับเขาจะกล่าวว่าพระองค์ตะเบงชเวตี้เนี่ย ก็จะทรงเริ่มหันเหจากการราชการไปลุ่มหลงอยู่ในสุรานารีกันอย่างหนักครับผมจนกระทั่งละเลยการบ้านการเมืองทำให้ประชาชนได้เดือดร้อนกันซึ่งสาเหตุที่ทำให้อยู่ๆองค์ตะเบงชเวตี้เป็นแบบนี้นะบางประวัติศาสตร์นะครับก็บอกว่าพระองค์เนี่ย ได้ไปโดนของมาครับจากการที่โดนพระชาวมอญซึ่งก็เป็นหนึ่งในศัตรูตลอดกาลของพวกพม่าเนี่ยได้เล่นคุณไสยใส่เข้าจนกระทั่งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ในได้สติฟั่นเฟือนอะไรกันไปเลยหรือบ้างก็บอกว่าองค์ตะเบงชเวตี้เองนี่แหละที่ท่านได้ทรงหันเข้าสู่เรื่องไสยศาสตร์ลี้ลับนะครับจนกระทั่งไอ้ความมูเตลูต่างๆเหล่านี้มันก็วกกลับมาทำให้องค์ตะเบงชเวตี้ได้สติแตกไปหรือมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือเขาบอกว่าในตอนนั้นเองเนี่ยพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับก็ได้ไปคบกับสหายไม่ดีครับก็คือเป็นหลานของเจ้าเมืององค์หนึ่งอะที่ก็ไม่รู้ไปพูดจามายังไงทั้งสองก็ถึงได้ถูกคอกันมากนะแต่ก็เอาเป็นว่าหลังจากนั้นแหละครับหลานของเจ้าเมืององค์นั้นเนี่ย ก็ได้นำเอาเรื่องราวเสียหายหายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งสุรานารียาเมารวมถึงเรื่องราวบ้าสายมูเตลูเนี่ยเข้ามางมงายสู่ชีวิตของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับจนทำให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้บริหารบ้านเมืองแบบไม่ถูกเลยนะครับคือทำอะไรก็ผิดพลาดตลอดเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำไมแอดฟังไปฟังมาแล้วเราไปนึกถึงไอ้รัสปูตินหรือว่าพ่อมดหมอผีที่มันมาทำให้ราชวงศ์รัสเซียในตอนนั้นได้ล่มลงไปก็ไม่รู้นะ แต่เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ท่านได้ทรงละทิ้งทางด้านการบ้านการเมืองไปใช่ไหม มันก็ได้เปิดช่องโหว่ให้พวกขุนนางต่างๆในราชสำนักที่มีความทะเยอทะยานหรือว่าจะเป็นพวกฝ่ายผู้ที่ปฏิปักษ์ต่อพระองค์เนี่ยก็ได้คิดการอันไม่เป็นมงคลขึ้นมาเลยครับอย่างเช่นการที่ขุนนางเหล่านั้นเนี่ยก็จะเริ่มซ่องสุมบุคคลเพื่อจะโค่นล้มอำนาจอะไรกันแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันติดที่ว่าองค์ตะเบงชเวตี้เนี่ยท่านทรงมีพระสหายแล้วก็พระพี่เขยที่แบบทั้งน่ากลัวแล้วก็จงรักภักดีต่อองค์ตะเบงชเวตี้มากนั่นก็คือบุริงหน่องจอถิงนรธาหรือที่ในอนาคตจะกลายมาเป็นพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยแหละครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้พวกขุนนางนะก็เหมือนจะไปล็อบบี้กับองค์บุเรงนองเนี่ยแหละว่าเนี่ยให้ทำการรัฐประหารแล้วก็ก่อตั้งตนเองขึ้นเป็นองค์กษัตริย์เลยเพราะท่านไม่เห็นเลยว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ตอนนี้เนี่ยท่านได้สติฟั่นเฟือนท่านได้ไม่ดูแลบ้านเมืองอะไรไปแล้ว หากแต่ว่าด้วยความที่พระเจ้าบุเรงนองในตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์อย่างมากนะครับก็คือจงรักภักดีกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้มาตั้งแต่ตอนเล็กๆที่ได้เป็นสหายด้วยกันเลยอ่ะพระเจ้าบุเรงนองก็ไม่ทำตามสิและด้วยความที่ว่าพระเจ้าบุเรงนองทรงมี skill ในระดับ เอ็ม วี พี นะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับตัวกั้นอ่ะไม่ให้พวกขุนนางอะไรต่างๆได้ลุกขึ้นมาก่อกบฏกันนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อแล้วจะเจอพระเจ้าบุเรงนองกระทืบนะครับผมจนกระทั่งอยู่ๆมันก็ได้เกิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับผม ที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีพระมอญผู้หนึ่ง ซึ่งมีนามว่าสมิงทอรามนะครับเขาก็ไปแอบรวบรวมพรรคพลชาวมอญเนี่ยเพื่อจะเตรียมมาก่อกบฏพระเจ้าตะเบงชเวตี้อยู่อีกที่หนึ่งครับผมเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่าชาวมอญเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกับพม่ามาตลอดเวลาเลยเนื่องจากว่าไอ้พวกพม่าเนี่ยมันก็มาตบเก็บบ้านเขาไปอะเนอะมันก็มีอารมณ์ที่แบบมอญก็อยากจะกลับมามีอำนาจบ้างนั่นแหละครับผมไอ้พระมอญคนนั้นเนี่ยก็เลยได้ผันตัวกลายมาเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับแล้วก็รวบรวมไพร่พลเตรียมเวลานี้แหละรอเวลาที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับจะทรงอ่อนกำลังลงดูแลบ้านเมืองอะไรไม่ดีพระมอญรูปนั้นเนี่ยก็เลยได้ทำการกบฏขึ้นมาเลยครับผมมันก็เลยได้ทำให้องค์ตะเบงชเวตี้นะครับก็จำเป็นจะต้องส่งบุเรงนองเนี่ยให้ออกไปปราบปรามกับพระกบฏรูปนั้นนั่นแหละซึ่งตอนก่อนจะไปเนี่ยนะท่านบุเรงนองก็เหมือนกับรู้สึกมีลางร้ายอะไรบางอย่างไม่อยากจะไปตีพระมอญรูปนั้นด้วยนะแต่ด้วยความที่ว่าท่านก็เป็นทหารไงเจ้านายสั่งอะไรมาเนี่ยท่านก็ต้องทำนะครับนั่นแหละครับบุเรงนองเนี่ยก็เลยเดินทัพไปปราบปรามพระมอญกบฏผู้นั้นกันเลยโดยที่หารู้ไหมครับว่าทั้งสองเนี่ยได้ติดกับแผนการของพระมอญรูปนั้นเข้าแล้วเพราะว่าในขณะเดียวกันก่อนที่พระมอญจะได้มาก่อกบฏอะไรเนี่ยนะพระมอญรูปนั้นเนี่ยก็ได้มีการเดินทางมาล็อบบี้กับพวกขุนนางในสำนักพระราชวังของพระเจ้าตะเบงชเวตี้อ่ะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกขุนนางเชื้อสายมอญเหมือนกันเนี่ยแหละและพวกมอญเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาก็รอโอกาสนี้มานานกับการที่จะลุกขึ้นมามีอำนาจอีกครั้งนะครับผมนั่นแหละไอ้ขุนนางมอญคนนั้นนะครับก็เลยได้ใช้โอกาสตอนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้สั่งให้บุเรงนองออกไปนอกเมืองนะครับผมก็ไปหลอกให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้ออกไปล่าสัตว์ไปคล้องช้างอะไรกันแล้วก็ลากออกไปแบบให้อยู่ไกลๆเมืองเลยเข้าไปในป่าในเขาอะไรกันแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าถ้าหากขุนนางมอญเหล่านั้นเขาจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองนะครับก็จะไม่สามารถยกทัพมาช่วยพระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้ทันและนั่นแหละเมื่อพวกขุนนางมอญเหล่านั้นได้ล่อให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้ไปออกล่าสัตว์ยังสถานที่ที่พวกเขาได้จัดเอาไว้ได้นะ ขุนนางเหล่านั้นเนี่ยก็ได้มีการตระเตรียมของขาวต่างๆซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะเอาไว้อย่างเยอะแยะเลยนะครับตั้งแต่เหล้าขาวเอาไว้ดื่มเอ่ยจนกระทั่ง เนื้อนวลๆเนียนๆขาวๆเนี่ยเอาไหมพระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้บีบเล่นกันจนพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้ได้ได้หมดน้ำข้าวต้มไปแล้วท่านก็ทรงหลับไปแบบหลับลึกไม่ได้ลืมตาขึ้นมาเลยนะครับและมันก็เป็นเวลานั้นเองแหละที่พวกเหล่าขุนนางกบฏต่างๆนะครับก็ได้ไปรุมสกรรมจับพระเจ้าตะเบงชเวตี้มากดปุ่มชัตดาวน์กันแบบรัวๆเป็นแถบแล้วนะคือเสียงแบบตุ้ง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 ดังกันเลยด้วยหอกนะครับผมและสุดท้ายขุนนางก็ได้บั่นเอาหัวของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยให้ได้หลุดออกมาหรือว่าบางพงศาวดารนะครับเขาก็บอกว่าพวกขุนนางเหล่านี้ ก็ได้เข้ามาตอนที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงพระบรรทมอยู่เสร็จแล้วก็ซุบไปที่พระศอหรือว่าคอเนี่ยให้ได้หลุดกันในทีเดียวกันเลยซึ่งไอ้ความหลอนเนี่ยมันก็จะอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละเนื่องจากว่าตอนที่ พระเศียรหรือว่าศีรษะของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้หลุดและตกลงไปยังพื้นใช่ไหมครับมันก็ได้มีการบันทึกว่าตาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับก็ได้เบิกกว้างขึ้นมาบุ๊บเสร็จแล้วก็ได้กรอกซ้ายกรอกขวากรอกหน้ากรอกหลังเนี่ยกันอยู่นานเลยนะครับผม ซึ่งมันก็โอเคแหละถ้าหากว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นการกรอกตาแค่แป๊บๆไงเพราะว่าบางทีเวลาหัวคนโดนตัดอย่างเช่นในสมัยที่เขามีการใช้เครื่องกิโยตินอะไรแบบเนี้ยที่มันตัดเร็วเกินนะครับผมไอ้สมองหรือประสาทของคนคนนั้นที่โดนตัดไปเนี่ยมันก็จะทำงานอยู่ก็เลยทำให้ตาหรือว่าปากของคนนั้นเนี่ยก็ยังอ้าปากด่าปับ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 ได้อยู่นะครับผมเสร็จแล้วพอสักไม่กี่นาทีเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นก็จะหยุดกันไปนะครับผมแต่ถ้าว่าในกรณีของพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ย พงศาวดารของพม่านะครับก็ได้บอกว่าพระองค์อ่ะได้มีการกรอกตาไปแบบเนี้ยตั้งแต่ช่วงเช้ารุ่งคือสักประมาณตีห้าหน่อยๆนะครับยันไปถึงช่วงสายก็คือเก้าโมงคือสี่ชั่วโมงกันเลยแบบศพอะไรจะสามารถกรอกตากันได้สี่ชั่วโมงคือนี่ดีนะยังแค่ขยับตาอย่างเดียวไม่ได้ขยับปากมาด่าด้วยถ้าด่านี่แบบจะหลอนกันมากเลยนั่นแหละครับผมพอพวกขุนนางต่างๆเหล่านี้ได้เห็นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้ทรงแสดงอภินิหารแห่งความเฮี้ยนขึ้นมานะมันก็ตกใจกันสิขุนนางที่ได้ลงมือนะครับก็เลยนำเอาเรื่องนี้ไปถามกับพวกพระอาจารย์ที่เล่นคุณไสยของพวกเขาเลยว่าเอการที่ลูกตาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ยังกรอกไปกรอกมาแบบนี้ได้มันจะหมายความว่ายังไงหรือซึ่งพระอาจารย์คนนั้นเมื่อได้ยินเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยก็กลับอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเลยล่ะครับได้แต่เดินกลับเข้าไปในห้องเขาแล้วก็ไปหยิบเอาหับวิเศษอันนึงมาซึ่งเหมือนมันจะเป็นแบบหับเวทมนต์อะไรแบบนี้นะเข้ามาบริกรรมคาถาใส่เพียงหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้บอกให้ขุนนางนะครับรีบเอาไอ้ของปลุกเสกเนี่ยเอากลับไปใช้กับพระศพทันทีเลยเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือแว่นตาออปตัสนะครับผมให้เอาไปใส่กับดวงตาของพระศพซะเพราะไอ้การที่ตาของพระศพได้กระตุกกระตุกซ้ายกระตุกขวาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่พระศพเนี่ยได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไปยังไงล่ะมันก็เลยระคายเคืองระคายเคืองพระศพก็เลยอาจจะเฮี้ยนขึ้นมาก็ได้ดังนั้นเนี่ยจะเอาแว่นนี้นะไปใส่ให้กับพระศพแล้วข้าเนี่ยจะรับรองได้เลยว่าพระศพเนี่ยจะหยุดเฮี้ยนกันอย่างแน่นอนเลยด้วยความที่แว่นตาเนี่ยมันต้องน่ารักมุ้งมิ้งมีสีชมพูหูแมวด้วยซึ่งเมื่อพระอาจารย์ได้พูดมาแบบนี้นะครับมันก็ถึงกับทำให้ขุนนางที่ได้เอาเรื่องมาแจ้งเนี่ยตัวนิ่งสั่นเลยครับอาจารย์ก็เลยแบบเจ้าเจ้าเจ้าสั่นอะไรเจ้าผีเข้าเลยก็ก็ก็ข้าอยากได้มั่งสิอาจารย์อาจารย์ไปเอาของแบบนี้มาจากไหนโอ้ยเองมันจะไปยากอะไรล่ะถ้าอยากได้นี่ก็ไปกดสั่งซื้อเลยในลิงก์ด้านล่างไอ้ช่องแมวชมพูนี่สิ คือนอกจากในนั้นเจ้าจะสามารถไปเลือกแว่นได้อย่างหลากหลายแล้วนะ ข้าก็ยังมีโค้ดส่วนลดให้กับเจ้าอีกเอาไปใส่ด้วยนะ FNDiary ที่จะสามารถเพิ่มบัฟให้กับเจ้าในการลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทในทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เจ้าซื้อเลยนะอ้อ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 อะไรอีกล่ะครับอาจารย์ แต่ว่าข้ามีเรื่องหนึ่งที่ข้าได้เห็นมาในนิมิตเหมือนกันนะ เห็นว่าอะไรเหรอครับ ข้าเห็นว่าการที่พระศพเนี่ยได้กรอกพระเนตรแบบไม่ยอมหยุดยอมนิ่งแบบเนี้ย มันก็ต้องมีความหมายเป็นลางแบบนี้อย่างแน่นอนเลยว่า ถึงแม้องค์เหนือหัวตะเบงชเวตี้จะทรงสวรรคตไปแล้ว แต่ทว่าการปกครองของพม่าที่มีอยู่ในหงสาเนี่ย มันก็จะไม่หมดสิ้นไปจากอำนาจของพม่า คือพม่าก็จะมีอำนาจมาอยู่เหนือพวกมอญตลอดเนี่ยแหละครับผม ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นจริงดังเรื่องดังกล่าวเนี่ยแหละ เพราะเราก็รู้กันใช่ไหมครับว่าหลังจากยุคสมัยของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ได้จบไปเนี่ย องค์บุเรงนองนะครับ ท่านก็ได้เข้ามาตีบวกแล้วก็มายึดครองมารวบแผ่นดินพม่าอะไรกันไปใหม่ แล้วประเด็นก็คือในยุคสมัยที่ท่านบุเรงนองได้มาครองพม่าเนี่ยนะ ท่านจะมีการปกครองเมืองที่โหด คือจะเรียกว่าโหดก็ไม่ได้ จะเรียกว่าเด็ดขาดมากกว่าสมัยที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยได้ทรงครองราชย์กันอีกนะครับผม แต่เอาเป็นว่าเรากลับมาที่เรื่องราวของพระเจ้าตะเบงชเวตี้กันต่อครับ ที่ว่ากันว่าพอหลังจากพระอาจารย์คนนั้นใช่ไหมได้ทำนายทายทักไปแล้วว่าเนี่ยไอการที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยังทรงกรอกตาอยู่มันหมายความว่าจะเป็นลางบอกคงบอกเหตุอะไร เขาก็ได้ตีความกันว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยก็น่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างอยู่ในตัวเนี่ยแหละ ขุนนางมอญเหล่านั้นนะครับ ก็เลยได้นำเอาร่างของพระเจ้าตะเบงชเวตี้มาทำการฌาปนกิจให้อย่างถูกต้องตามหลักวิธี เสร็จแล้วเขาก็ได้นำเอาอัฐิของพระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ ไปใส่ในอับทองคำ หลังจากนั้นก็เอาไปฝังในทิศที่เขาบอกว่าเป็นทิศมงคลหรือว่าทิศอะไรในแง่คุณไสยสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ มันก็เลยได้ส่งผลให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้นะครับ ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งนัดหลวงที่ชาวพม่าได้บูชากัน หรือว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ได้ส่งขึ้นไปอยู่บนโอลิมปัสของพม่ากันเนี่ยแหละครับผม แต่ว่าเอาจริงๆจากบันทึกบางประวัติศาสตร์ที่ได้ไปหามานะ เขาก็บอกว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้อ่ะท่านก็ไม่ได้ทรงสิ้นพระชนม์โดยการโดนบั่นพระศอออกนะครับผม แต่ว่าท่านเนี่ยก็ได้เสียชีวิตเพียงแค่การโดนหอกอ่ะ จิ้ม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 หลังจากนั้นนะครับเขาก็นำเอาร่างของพระเจ้าตะเบงชเวตี้อ่ะไปถ่วงน้ำกันแทนเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พวกทหารพม่าในเวลาต่อมาถ้าเขารู้ว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้โดนสังหารไปใช่ไหมทหารเหล่านั้นก็จะไม่สามารถมาหาพระศพได้นะครับ มันก็เลยที่ทำให้เราคิดว่าหรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้เรื่องราวความเฮี้ยนของพระเจ้าตะเบงชเวตี้หรือการที่ มันมีการยกย่องว่าเอาพระองค์เนี่ยได้ไปเป็นนัดหลวงอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวที่เขียนต่อมาโดยพวกชาวพม่าเองเนี่ยแหละที่ในเวลาต่อมาก็ยังครองชาวมอญกันได้อยู่ไงแล้วก็แบบไม่อยากจะเสียหน้าโดยการที่แบบกษัตริย์ของเขาเนี่ยเคยโดนพวกมอญอะไรสังหารไปนะครับมันก็เลยได้มีการแต่งเรื่องให้มันดูเหมือนกับพระเจ้าตะเบ็งชะเวตี้อ่ะยังทรงอำนาจอยู่แม้กระทั่งตอนที่พระองค์จะได้จากไปแล้วก็ตามแล้วก็มีการยกย่องให้พระองค์เนี่ยเป็นในระดับเทพกันเลยนะครับเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าประวัติศาสตร์ในยุคสมัยก่อนนะมันก็มักจะถูกเขียนขึ้นมาหลังจากที่เหตุการณ์นะได้เกิดขึ้นไปนานสักระยะหนึ่งแล้วแล้วบางทีเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ยนะมันก็จะถูกกำหนดโดยปากกาของผู้เขียนนะครับอย่างเช่นในเรื่องเล่าเรื่องต่อมาก็เช่นกันที่มันก็ยังคงเป็นปริศนากันอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะนั่นก็คือปริศนาแห่งวีรกรรมยุทธหัตถีขององค์นเรศกับลูกกระสุนปริศนาครับผม ก็คือเป็นที่รับรู้กันมาตั้งแต่ที่เราได้เรียนกันในบทเรียนในห้องเรียนใช่ไหมครับว่าไอเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นในตอนสมัยที่สมเด็จองค์นเรศวรมหาราชนะครับท่านก็เพิ่งทรงประกาศเอกราชขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยมันก็เลยได้ทำให้หงสาในตอนนั้นเนี่ยไม่พอใจนะครับผมที่พอหงสาได้รับทวิตเตอร์แบบ องค์นเรศในตอนนั้นได้ทำการประกาศเอกราชเพื่ออโยธยาและแล้วหงสาในตอนนั้นก็เลยคงจะรับไม่ได้นะครับก็เลยต้องส่งใครคนหนึ่งมาเพื่อจะมาปราบอโยธยาซึ่งหนึ่งในบุคคลที่ทางหงสาได้ส่งมาตอนนั้นก็คือพระมหาอุปราชหรือว่าพระโอรสแห่งพระเจ้าหงสานั่นเองนะครับก็ได้นำทัพเข้าไปบวกกับอโยธยากันอยู่แบบหลายต่อเลย จนกระทั่งมันได้มาถึงเรื่องราวในสมรภูมิรบแห่งหนึ่งณตำ
ตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ในตอนนั้นก็ได้มีเรื่องเล่าว่าอยู่ๆนะครับช้างขององค์นเรศอ่ะก็เกิดอาการตกมันขึ้นมาครับคือช้างบ้าว่างั้นเถอะเสร็จแล้วช้างเนี่ยก็วิ่งแบบพุ่งเข้าไปในกองทัพพม่าชนทหารพม่าเนี่ยกระเด็นกระจายอะไรกันแบบอย่างรุนแรงกันเลยแต่แบบด้วยความที่ว่าช้างมันได้บ้าครั้งนี้แล้วมันได้วิ่งเข้าไปเนี่ยแหละมันก็เลยได้ทำให้องค์นเรศนะครับท่านก็สามารถบุกเข้าไปจนถึงกลางวงของพวกพม่ารามันได้แล้วก็ไปเจอกับ The Boss ของพม่าในตอนนั้นซึ่งก็คือองค์พระมหาอุปราชนั่นเองที่พอหลังจากเจอพระมหาอุปราชเสร็จใช่ไหมองค์นเรศก็เลยคิดจะถือโอกาสนี่แหละในการที่จะเผด็จศึกระหว่างพม่ากับอโยธยาเนี่ยให้มันได้สิ้นสุดกันไปในตอนนั้นเลยโดยการตะโกนไปบอกพระมหาอุปราชว่า
เฮ้ย พระมหาอุปราช พีพีนเปล่า
ซึ่งตอนแรกนะครับองค์พระมหาอุปราชนี่ก็แบบกระอึกกระอักนั่งอยู่บนหลังช้างใต้ร่มไม้สักพักแบบไม่อยากจะออกไปเลยแต่ว่าองค์นเรศเนี่ยก็ได้ใช้ skill ในการ provoke เพิ่มเติมนะครับคือไปยั่วยุให้องค์มหาอุปราชเนี่ยออกมาทำการ พี วี พี บนหลังช้างหรือว่ายุทธหัตถีด้วยกันนะครับโดยการบอกว่า ไหนๆเนี่ยเราทั้งสองอ่ะก็เป็นเชื้อกษัตริย์เชื้อเจ้าเหมือนกันอยู่แล้วเราเนี่ยควรจะออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันเซ่เพื่อในการต่อมาเนี่ยมันจะได้เป็นเกียรติต่อแผ่นดินอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเอาศักดิ์ศรีเข้ายั่วว่างั้นแหละมันก็เลยได้ทำให้พระมหาอุปราชในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะไม่สามารถตอบปฏิเสธได้นะครับเพราะแบบเดี๋ยวปฏิเสธไปก็เขินแล้วมันจะอายแบบ เสียศักดิ์ศรีบ้านเมืองอะไรประมาณนั้นละมั้งองค์พระมหาอุปราชนะครับก็เลยได้เข้าร่วมการ พี วี พี ครั้งนั้นเลยคือขี่ช้างไปชนกันกับพระนเรศวรกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งเสียง ตึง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 มันก็ได้ดังออกมาจากตัวของพระมหาอุปราชครับผมก็คือพระมหาอุปราชเนี่ยได้โดนพระนเรศวรฟันชุบแล้วก็ล้มลงตุบอยู่บนคอช้างนะครับผมเสร็จแล้วทางอโยธยาเนี่ยก็ได้ชัยชนะไปนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องฉบับหลักๆที่ชาวไทยเนี่ยก็มักจะได้ยินกันมาในห้องเรียนใช่ไหมครับผมแต่ถ้าว่าเชื่อหรือเปล่าว่าพอเราได้ไปพูดกับพวกพม่าเนี่ยนะเขาจะมีเรื่องราวกันแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับคือในพงศาวดารเนี่ยเขาได้บอกว่าไอการยุทธหัตถีอะไรทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับคืออยู่ๆเนี่ยองค์พระมหาอุปราชก็ได้โดนกระสุนอะไรก็ไม่รู้ที่ไหนอ่ะได้ลอยมายิงตุ๊บเข้าใส่องค์พระมหาอุปราชแล้วท่านก็ได้ล้มลงบนคอช้างอันนั้นนะครับผมคือมันอาจจะมี sniper อะไรได้แบบไปดักยิงหรือเปล่าแต่อันนี้เนี่ยจากการตีความของพวกนักวิชาการนะเขาก็บอกว่า ไอการ sniper อะไรในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่นอกจากว่าไอพวกปืน sniper อะไรมันจะไม่มีแล้วใช่ไหมไอเทคโนโลยีการยิงปืนสมัยก่อนนะมันก็ยังไม่ใช่ว่าจะยิงได้แบบแม่นยำเหมือนกับปืนในยุคนี้ด้วยนะดังนั้นเองถ้าหากเราจะไปจินตนาการว่ามี sniper แบบดักอยู่บนต้นไม้แล้วไปยิงพระมหาอุปราชเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ตอนนั้นเนี่ยช้างขององค์พระนเรศวรน่ะพอตอนที่ได้ตกมันแล้ววิ่งก็ไปยังฝั่งพม่าใช่ไหมไอ้ทางทหารของอโยธยาเนี่ยก็เกรงว่าเดี๋ยวกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าทหารของอโยธยาที่ได้อยู่ตอนนั้นน่ะก็พยายามยิงปืนใส่เข้าไปในกองทัพพม่าเพื่อเป็นการแบบยิงคุ้มกันไม่ให้พวกทหารพม่าเนี่ยได้เอามีดเงี้ยวเขี้ยวขอมาจกพระนเรศวรกันไปนะครับและด้วยอารมณ์ความยิงแบบมั่วซั่วในตอนนั้นแหละก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าลูกกระสุนเนี่ยมันก็ได้เป๋ๆไปปุกเข้ากับตัวของพระมหาอุปราชนะครับและพระมหาอุปราชเนี่ยก็เลยได้เครื่องดับลงซบบนคอช้างตอนนั้นเลย ก็คือเอาเป็นว่าในพงศาวดารของพม่าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพระมหาอุปราชนะครับท่านก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์ไปด้วยกระสุนของใครไม่รู้ครับที่เป็นคนคนหนึ่งของพวกโยเดียว่างั้นแหละและหลังจากนั้นพอพระมหาอุปราชได้ล้มลงบนคอช้างนะครับมันก็เกิดอาการที่ควานช้างหรือทหารแถวนั้นเนี่ยก็ได้บังคับให้ช้างของพระมหาอุปราชน่ะหลบหนีเข้าไปในป่าเพื่อไปกำบังไว้ก่อนไม่ให้ทางกองทัพอะได้รู้ว่าพระมหาอุปราชนะครับได้เสียท่าแล้วเพราะแบบเดี๋ยวพวกกองทัพอะไรมันจะหมดกำลังใจไปใช่ไหมหลังจากนั้นเขาไปเช็คร่างพระมหาอุปราชดูว่า ร่างกายท่านเนี่ยยังมีชีพจรอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีแล้วนะครับคือเครื่องดับไปจริงๆไม่สามารถรีสตาร์ทขึ้นมาใหม่ได้ทางกองทัพพม่าในตอนนั้นเนี่ยก็ถึงได้ตัดสินใจยกเลิกการรบในครั้งเนี่ยแล้วก็ถอยทัพกลับหงสาไปนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้นำเอาพระศพของพระมหาอุปราชนะครับไปประกอบพิธีพระเพลิงศพอะไรกันเรียบร้อยเลยคือเราจะเห็นได้นะครับว่าในพงศาวดารพม่าเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการกล่าวถึงวีรกรรมความกล้าหาญอะไรในการรบขององค์นเรศกันเลยเขาแค่บอกว่าพระมหาอุปราชน่ะก็ได้สิ้นชีพไปด้วยเหตุที่ไม่ได้คาดฝันกันก็แค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้แหละมันก็เลยได้ทำให้เกิดคนเขาสงสัยกันมาเลยว่าไอ้เรื่องราวฉบับไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงกันแน่คือแบบพม่าเนี่ยเขาอยากจะบิดเบือนเรื่องจริงกันหรือเปล่าว่าแบบไอ้การพ่ายแพ้ในสงครามยุทธหัตถีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการทำให้พม่าได้เสียเกียรติดูว่าผู้นำของเขาอะ skill สู้กับทางฝ่ายของอโยธยากันไม่ได้แต่ในทางกลับกันนะครับมันก็จะมีอีกฝ่ายที่เขามองว่าทางอโยธยาเนี่ยได้เขียนเรื่องโม้ขึ้นมาหรือเปล่าด้วยจุดประสงค์ที่เขาอยากจะแบบเชิดชูให้องค์นเรศน่ะดูเป็นกษัตริย์นักรบที่มีฝีมือน่านับถือไงแต่แบบจะบอกว่า The Boss ของฝ่ายตรงข้ามเขาได้โดนกำจัดไปด้วยกระสุนของลูกกระจอกที่ไหนไม่รู้มายิงไปเนี่ยมันก็ดูจะไม่เจ๋งใช่ไหมดังนั้นทางพงศาวดารของอโยธยานะครับก็เลยเขียนใส่เรื่องเข้าไปแบบเนี้ยมันเป็นเพราะองค์พระนเรศนะท่านก็ได้ไปฉันพูดเหน่อทำไม องค์พระนเรศนะท่านก็ได้ไปทำยุทธหัตถีมาแล้วท่านก็ชนะมาได้ด้วยคือเป็นการชนะแบบสมเกียรติอย่างมากนะครับผมเพื่อจะเป็นการเชิดชูหรือทำให้ภาพลักษณ์ขององค์พระนเรศเนี่ยก็ดูเป็นฮีโร่มากขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งไอ้ปริศนาเรื่องนี้จนถึงปัจจุบันนะครับมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แบบไม่จบเลยเพราะต่างฝ่ายเนี่ยเขาก็ต่าง อ้างหลักฐานที่เป็นพงศาวดารซึ่งก็เขียนขึ้นโดยฝีมือของคนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมายืนยันแบบจริงๆไงเรื่องราวปริศนาครั้งนี้เนี่ยก็เลยไม่น่าจะแก้ไขไปได้อย่างตลอดกาลนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆเคยได้ยินถึงอีกเรื่องราวความแปลกประหลาดของกษัตริย์พม่าอีกคนไหมครับที่มีนามว่าพระเจ้าบุเรงนองที่ถึงขนาดคนไทยเนี่ยก็ยังยกย่องกันเลยว่าพระองค์นะครับได้เป็นผู้ชนะสิบทิศนะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากได้ยินกันแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังเรื่องราวขององค์บุเรงนองได้ที่ลิงก์ซึ่งแอดได้แปะไว้ที่ด้านล่างนะครับหรือถ้าหากอยากฟังว่าทำไมพม่าเนี่ยถึงได้กรุงแตกได้นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันละเด้อ และสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย